ตอนนี้ถึงจุดรวมพลครับลงทะเบียนกันอยู่ครับ เพื่อจะไป มอบของขวัญให้น้อง สานฝันครับ
แล้วนะครับ ท่านที่ จัดของนะฮะก็เข้าไปจัด ให้วังคูนะฮะ วัดวังคู วัดวังคูนะฮะโอเคขอโทษทีบ้านวังคูนะครับ นะฮะต้อง ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับทางคาราวานแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับอ่ะตอนนี้ สมาชิกอยู่ที่ไหนนะครับก็ให้มา รวมกันนะฮะที่บริเวณ ทาง กระทรวงสาธารณสุขของ ไม่สามารถที่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆได้นะครับในปีนี้ ก็ทางประธานนะครับประธานโต้งก็ได้ เพียงแต่จะนำสิ่งของมา มอบนะฮะทางโรงเรียน
ถึงที่หมายแล้วครับ
นะครับแล้วก็
โรงเรียนวัดวังคู
ทางเราก็จะ เดินทางกลับนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะ ตอนนี้นะฮะพี่ๆสานฝันคาราวานนะครับก็ขอเรียนเชิญนะฮะ มาที่กองบริการทั้งหมด